สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุทธหทัย เพชรลอม สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป รหัส 014 ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รหัสวิชาส12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พุทธประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา จำนวน 3 ชั่วโมง เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา จำนวน 1 ชั่วโมง วันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ผู้เขียนแผนนางสาวศุทธหทัย เพชรลอม สาระและมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาตรฐานส1.1 รู้และเข้าใจประวัติความสำคัญ ศาสดา หลักธรรมของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ และศาสนาอื่น มีศรัทธาที่ถูกต้องยึดมั่น และปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตัวชี้วัดส1.1 ป2/1 บอกความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่คนนับถือ สาระสำคัญ พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อสังคมไทย เพราะเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย และเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา การศึกษาพุทธประวัติและชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า แล้วนำแบบอย่างที่ดีของพระองค์มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทำให้มีความสุขและเกิดความสงบสุขในสังคม จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ 1. อธิบายความสำคัญของพระพุทธศาสนา ด้านทักษะกระบวนการคิด นักเรียนสามารถปฏิบัติตามหลักศาสนา ด้านเจตคติ นักเรียนมีความกระตือรือร้น และนำหลักศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้อง เนื้อหาสาระ บอกความสำคัญของพระพุทธศาสนา เอกลักษณ์ด้านอุปนิสัยของคนไทย เอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณีไทย และเอกลักษณ์ด้านวิถีชีวิต สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ความสามารถในการสื่อสาร เป็นความสามารถในการรับส่งสาร มีวัฒนธรรมในการใช้ภาษาถ่ายทอดความคิดความรู้ 2. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต เป็นความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตัวเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การทำงาน และการอยู่ร่วมกันในสังคม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1. รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ 2. รักความเป็นไทย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 7. กิจกรรมการเรียนรู้ วิธีสอนแบบสืบเสาะหาความรู้นะคะ ขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูกล่าวทักทายนักเรียน พูดคุยถึงบทเรียนสัปดาห์ก่อน เพื่อทวนความจำของนักเรียน ครูแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทราบ แล้วครูอธิบายให้นักเรียนเข้าใจวิธีการเรียน ครูทบทวนให้นักเรียนทราบทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ การทำกิจกรรมกลุ่ม ข้อตกลง ระเบียบ และบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ขั้นที่ 2 ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูนำเสนอคลิปวีดิทัศน์ เพลงเพื่อการศึกษา ศาสนาในประเทศไทย ผ่านจอโปรเจคเตอร์ ให้นักเรียนดูและศึกษา เพื่อกระตุ้นความคิดของนักเรียนและเชื่อมโยงเข้าสู่บทเรียน นักเรียนแสดงความคิดเห็นโดยจะไม่มีความคิดเห็นใดผิดหรือถูก แล้วครูทบทวนลำดับขั้นตอนเกี่ยวกับการปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆ ตามภาระงานในบทเรียนอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกำชับให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ครูนำแผนภาพสัญลักษณ์ ศาสนสถาน พิธีกรรมมาให้นักเรียนดู แล้วสนทนากับนักเรียนว่าภาพดังกล่าวคืออะไร และแสดงถึงสัญลักษณ์ของศาสนาใด นักเรียนร่วมมือกันตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำตอบของคำถามเพื่อเชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้ ครูทบทวนลำดับขั้นตอนเกี่ยวกับการปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆ ตามภาระงานในบทเรียน พร้อมกำชับให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ครูมอบหมายงานให้นักเรียนและกำหนดบทบาทให้นักเรียนศึกษาภาระงานในการหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ขั้นสำรวจและค้นหา ครูใช้คำถามสอบถามนักเรียนว่าศาสนาคืออะไร โดยครูทำการสุ่มนักเรียน 2-3 คนเพื่อตอบคำถาม ครูสรุปและอธิบายความสำคัญเกี่ยวกับศาสนาที่สำคัญในประเทศไทย และนำเสนอเกี่ยวกับเนื้อหาที่จะเรียนรู้ในครั้งนี้ ขั้นที่ 4 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ในขณะปฏิบัติกิจกรรมของนักเรียนแต่ละกลุ่ม ให้ครูสังเกตพฤติกรรมในการทำงานและคอยให้คำแนะนำแก่นักเรียน ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงความรู้ความเข้าใจ ความรู้พื้นฐานทางศาสนา ครูอธิบายเติมเต็มเนื้อหาความรู้ในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจ ขั้นที่ 5 ขั้นประเมิน นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน 10 ข้อ ในขณะปฏิบัติกิจกรรมของนักเรียน ครูสังเกตและประเมินพฤติกรรมด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และนี่ก็เป็นการวัดและประเมินผลจากแบบสอบถามที่ได้ทำค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ